การบวกลบคูณระคนของเศษส่วน
สวัสดีจ้าเด็กๆ กำลังอ่านหนังสืออะไรกันอยู่จ๊ะ
พวกเรากำลังอ่านเรื่องโจทย์การบวก ลบ คูณระคนของเศษส่วนอยู่ครับ แต่ยังงงกับวิธีการคิดอยู่ครับ
โจทย์การบวก ลบ คูณระคนของเศษส่วนไม่ยากเลยจ้ะ เพียงแต่เราหาคำตอบในวงเล็บก่อน แล้วค่อยนำมาบวก ลบ หรือคูณกับจำนวนที่อยู่ข้างนอก พูดแบบนี้อาจยังไม่ค่อยเข้าใจ ครูจะยกตัวอย่างและอธิบายให้ฟังนะคะ วงเล็บเปิด เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด บวก เศษสี่ส่วนเจ็ด วงเล็บปิด คูณเก้า เราต้องหาคำตอบภายในวงเล็บก่อน เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด กับเศษสี่ส่วนเจ็ด ยังไม่สามารถนำมาบวกกันได้ เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการทำตัวส่วนเจ็ดให้เป็นยี่สิบเอ็ด การที่ส่วนเจ็ดจะเป็นยี่สิบเอ็ดได้ ต้องนำสามมาคูณ โดยคูณทั้งเศษและส่วน เป็นเศษสี่ส่วนเจ็ด คูณเศษสามส่วนสาม เท่ากับ เศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ด เมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำมาบวกกันได้เป็น หก บวกสิบสอง ทั้งหมดส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด คูณเก้า หก บวกสิบสอง ได้สิบแปด เป็นเศษสิบแปดส่วนยี่สิบเอ็ด คูณเก้า การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนั้น ให้นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนคงเดิม จึงได้เป็น เศษสิบแปดคูณเก้า ทั้งหมดส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ส่วนยี่สิบเอ็ด ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ โดยนำยี่สิบเอ็ด หารหนึ่งร้อยหกสิบสอง ได้เป็น เจ็ด เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ด เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ด สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีก ด้วยการนำสามมาหารทั้งเศษและส่วน ได้เป็นเศษห้าส่วนเจ็ด ดังนั้น วงเล็บเปิด เศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด บวกเศษสี่ส่วนเจ็ด วงเล็บปิด คูณเก้า เท่ากับ เศษหนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ด หรือเจ็ด เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ด หรือเจ็ด เศษห้าส่วนเจ็ด วงเล็บเปิด เศษสิบเก้าส่วนสี่สิบลบด้วยเศษสามส่วนแปดวงเล็บปิด คูณเศษสามส่วนเจ็ด หาคำตอบในวงเล็บด้วยการนำเศษสิบเก้าส่วนสี่สิบลบด้วยเศษสามส่วนแปดซึ่งยังไม่สามารถนำมาลบกันได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนด้วยการทำส่วนแปดให้เป็นสี่สิบ การที่ส่วนแปดจะเป็นสี่สิบได้ต้องนำห้ามาคูณโดยคูณทั้งเศษและส่วนเป็นเศษสามส่วนแปดคูณเศษห้าส่วนห้าเท่ากับเศษสิบห้าส่วนสี่สิบ เมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำมาลบกันได้เป็นสิบเก้าลบด้วยสิบห้าทั้งหมดส่วนด้วยสี่สิบคูณเศษสามส่วนเจ็ด สิบเก้าลบด้วยสิบห้าได้สี่เป็นเศษสี่ส่วนสี่สิบ คูณเศษสามส่วนเจ็ดซึ่งเป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนจึงได้เป็นเศษสี่คูณสามส่วนสี่สิบคูณเจ็ดเท่ากับเศษสิบสองส่วนสองร้อยแปดสิบ ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำด้วยการนำสี่ซึ่งหารทั้งสิบสองและสองร้อยสี่สิบลงตัวมาหารทั้งเศษและส่วน สิบสองหารด้วยสี่ได้สาม สองร้อยแปดสิบหารด้วยสี่ได้เจ็ดสิบเป็นเศษสามส่วนเจ็ดสิบ ดังนั้นวงเล็บเปิดเศษสิบเก้าส่วนสี่สิบลบด้วยเศษสามส่วนแปดวงเล็บปิดคูณเศษสามส่วนเจ็ดเท่ากับ เศษสิบสองส่วนสองร้อยแปดสิบหรือเศษสามส่วนเจ็ดสิบ วงเล็บเปิดเศษเก้าส่วนสิบแปดบวกเศษสามส่วนหกวงเล็บปิด ลบด้วยเศษสี่ส่วนเก้า ใครบอกครูได้บ้างคะว่าอันดับแรกต้องทำอย่างไรก่อน
หาคำตอบในวงเล็บก่อนครับ ด้วยการนำเศษเก้าส่วนสิบแปดบวกเศษสามส่วนหกซึ่งยังไม่สามารถนำมาบวกกันได้ เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการทำส่วนหกให้เป็นสิบแปด การที่ส่วนหกจะเป็นสิบแปดได้ต้องนำสามมาคูณ โดยคูณทั้งเศษและส่วนเป็นเศษสามส่วนหกคูณเศษสามส่วนสามเท่ากับเศษเก้าส่วนสิบแปด เมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำมาบวกกันได้เป็นเก้าบวกเก้าทั้งหมดส่วนด้วยสิบแปดลบด้วยเศษสี่ส่วนเก้า
เก้าบวกเก้าได้สิบแปดเป็นเศษสิบแปดส่วนสิบแปดลบด้วยเศษสี่ส่วนเก้าซึ่งยังไม่สามารถนำมาลบกันได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากันดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนด้วยการทำส่วนเก้าให้เป็นสิบแปดการที่ส่วนเก้าจะเป็นสิบแปดได้ต้องนำสองมาคูณโดยคูณทั้งเศษและส่วนเป็นเศษสี่ส่วนเก้าคูณเศษสองส่วนสองเท่ากับเศษแปดส่วนสิบแปดเมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำมาลบกันได้เป็นสิบแปดลบด้วยแปดทั้งหมดส่วนด้วยสิบแปด สิบแปดลบด้วยแปดได้สิบเป็นเศษสิบส่วนสิบแปดทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำด้วยการนำสองซึ่งหารทั้งสิบและสิบแปดลงตัวมาหารทั้งเศษและส่วนสิบหารด้วยสองได้ห้า สิบแปดหารด้วยสองได้เก้าเป็นเศษห้าส่วนเก้าดังนั้นวงเล็บเปิดเศษเก้าส่วนสิบแปดบวกเศษสามส่วนหกวงเล็บปิดลบด้วยเศษสี่ส่วนเก้าเท่ากับเศษสิบส่วนสิบแปดหรือเศษห้าส่วนเก้า เก่งมากจ้าถ้าอย่างนั้นเด็กๆลองทำกิจกรรมต่อไปนี้ดูนะจ๊ะ
จงเลือกตัวเลขและเครื่องหมายให้ถูกต้อง
วงเล็บเปิด เศษห้าส่วนสิบห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าวงเล็บปิด คูณเศษสิบห้าส่วนยี่สิบห้าได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่
การหาคำตอบของโจทย์การบวก ลบ คูณ ระคนของเศษส่วนนั้นให้หาคำตอบในวงเล็บก่อนแล้วจึงนำมาบวก ลบ คูณ กับจำนวนที่อยู่ด้านนอก โดยการบวกกับการลบเศษส่วนนั้นให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ส่วนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั้นให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเลือกตัวเลขให้ถูกต้อง
ข้อหนึ่ง วงเล็บเปิดเศษสิบหกส่วนสิบแปดลบด้วยเศษสี่ส่วนหกวงเล็บปิด คูณเศษสามส่วนเจ็ดได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่
หมดเวลาพักกลางวันแล้วเด็กๆไปเข้าห้องเรียนกันก่อนนะจ๊ะถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็มาถามครูได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู